สวัสดีครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวไมโครโฟน Wireless Microphone Go ครับผม เพิ่งได้มาใหม่ครับผมเนี่ย Wireless Microphone Go ของ Rode นะครับ ราคาป้ายมัน เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเราซื้อจาก Lazada ครับ เหลือ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะเบิ่งครับผม มันจะเป็นจั่งใดครับผม อันนี้ยังบ่ยังบ่แกะซื้อมาหลายมื้อละ ซีลมาอย่างดีครับ นี่ก็ตัวมับแถมมาให้สองอันครับผม ก็เอามาติดหัวนี่ครับ หัวตัวทรงนี่ครับผม นี่ เอาก็ไปยื่นสัมภาษณ์ครับผม ตัวนี้สามารถเสียบไมค์ ลาวาเลียครับ ไมค์ติดปกเสื้อครับผมเนี่ย สามารถเสียบเพิ่มได้ ตัวนี้ก็เป็นสาย ต่อกับตัวกล้องครับ ถ้าจะต่อกับตัวสมาร์ทโฟนก็จะเป็น เอส ซี เจ็ด นะ ถ้าจำบ่ผิดนะครับผม มันหัวหัวตรงแถบนี่ก็จะมีสามครับ อันนี้มันมีสองสำหรับกล้องครับผม กล้องแล้วก็เข้าตัว ตัวนี้ครับ เนี่ย เข้ารูตรงนี้ครับผม เสียบกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ Mirrorless ครับผม อันนี้ก็เป็นกันชื้นครับผม อันนี้เป็นคู่มือครับผม คู่มือที่บ่อยากอ่าน แถมมา แต่ว่าเราก็บ่อยากอ่านครับผม แล้วก็ กระเป๋าครับ กระเป๋าแก๊บแก๊บ อย่างดีครับ นุ่มนุ่มนุ่ม กระเป๋าอย่างดีนุ่มนุ่ม เดี๋ยวเราลองมาเปิดเบิ่ง มันมี มีแบตเตอรี่ มีไฟบ่ สำหรับการใช้งานมันครับเบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวเรายังเดี๋ยวเอาไปลงสนามจริงๆ กับเปิดตัวนี้ครับนี่ครับ กดแชร์ไว้เลยครับผม ปึ้งก็จะขึ้น โลโก้ขึ้นมาครับผม เนี่ย แล้วก็เปิด เปิดตัวทรง สังเกตไฟครับ ไฟขึ้นมาแล้ว นี่ ก็จะมีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ครับผม แล้วก็ตัวเชื่อมครับที่เป็นรูป ห่วงโซ่ครับผม เป็นรูปโซ่ ก็จะบอกว่ามีการเชื่อมต่อแล้ว เราลองเว้าเบิ่ง ตัวนี้ก็จะมีเกณฑ์ เกณฑ์บอกระดับเสียง โลโล เช็ค เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค เช็ค test test หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับ จะขึ้นมา แล้วมันก็จะมีปุ่ม ดี บี ครับ เดซิเบล สามารถเพิ่มนี่ครับ ตรงมุม น้อยๆนี่ครับ เพิ่มเลยหนึ่งระดับ สองระดับ สามระดับครับผม ความแรง สามระดับ อย่างเขามีไมค์ลาวาเลียครับนี่ ไมค์ลาวาเลียติดปกเสื้อ เขาสามารถต่อ ต่อตัวตัวทรงครับ เนี่ยครับ เป็นรูปไมค์ เราก็สามารถเสียบต่อได้ ก็เอาติดหนีบปกเสื้อครับผม หนีบปกเสื้อ สำหรับรูนี่ก็เป็น ไว้ถ้าต่อกับกล้องครับผม ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนน่าจะ เอส สี่ เจ็ด นะ ถ้าจำบ่ผิดครับ เป็นสายของ Rode ของแท้ครับ Rode ของแท้ เส้นละหกประมาณหกร้อยกว่าบาท นี่ครับ เนี่ย รูเนี่ย เราสามารถ เอามาต่อใส่หัวกล้องเราได้ครับผม เนี่ย ต่อใส่กล้องเราได้ กล้องที่สามารถเสียบไมค์ได้ครับผม เนี่ย ต่อกล้องครับผม ตัวบ่ใหญ่ครับเนี่ย ติดตรงนี้สบายเลยครับผม ส่วนตัวนี้เราก็เอามาติดที่ตัวเราครับผม สามารถสัมภาษณ์ ลองอัดวิดีโอ โล test โล test หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เช็ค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 หนึ่งสองสามสี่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  โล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  test โล test หนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คเช็ค เอาลองอัดเกม สามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เช็ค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 หนึ่งสองสามสี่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  โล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  test โล test หนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คเช็ค โอเคครับนี่ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นครับ ของ Rode Wireless Go ครับผม ยี่ห้อ Rode นี่ก็ เป็นมียี่ห้ออยู่แล้วครับผม พวกไมโครโฟนต่างๆ ใส่ในงานระดับมืออาชีพ ใครสนใจก็สามารถ หาเบิ่งในเน็ตได้ครับผมหรือไปซื้อตามร้านก็ได้ นี่ครับ Rode Wireless Go ปิดครับปิดกดแชร์ไว้ สามารถปิดได้ ตัวนี้ก็สัญลักษณ์เป็นรูป zero นี่ครับ กดแชร์ไว้ไฟดับ ที่เบิ่งมาบอก ที่เขารีวิวมาครับผมว่าใช้งานได้ประมาณแปดชั่วโมง แต่ว่าเดี๋ยวเราสิไปลองใช้งานจริงๆครับผมเดี๋ยวมาเว้าให้กันฟังอีก เดี๋ยวมื้อนี้เราก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวมารีวิวใหม่ครับผมไปใช้งานมาแล้ว ขอบคุณครับสวัสดีครับผม